สวัสดีเจ้า ป้าดาวพามาชมเมืองหลวงเก่าหำแล้วเนาะ
その他待ち伏せエリアに注意してください。
มาชมใจกลางเมืองหลวงหำแล้วเจ้า ใจกลางเมืองหลวงของจังหวัดเกียวโตอยู่ที่หน้าวัดแดงค่ะ ตอนนี้มันหกโมงแล้วเนาะหกโมงมาแรงเนาะ หกโมงเย็นแล้วค่ะ <laughs> ใจกลางเมืองหลวงอยู่ที่หน้าวัดแดง นี่ไงวัดแดงเนาะ โอ้ ชอบมากๆเลย ไฟแดงอยู่ที่หน้าวัดแดง เนี่ยใจกลางเมืองหลวงอยู่ที่หน้าวัดแดงเจ้า นี่แหละวัดแดงเนาะ โอเคแล้ววัดหน้าไม่นั่นนี่
八坂神社。
ยา
坂。
สกะ จิงจะ จื่อวัดเจ้า แต่ป้าดาวสอบห้าว่าวัดแดงเนาะ มืดแล้วค่ำแล้วมามีคนแล้วเจ้าปกกลับบ้านกันหมดเนาะ นี่แหละวัดแดง มันเป็นวัดนักท่องเที่ยวเนาะส่วนมากคนจะไม่แอวกันเจ้า เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งปกจะเปิด ปกเปิดทุกวันเจ้าเดือนหนึ่งคนจะเยอะเนาะ แล้วก็ช่วงหน้าซากุระคนก็จะเยอะยังมีอยู่นะคนไหนฮะเนาะ กำเดียวเจ็ดโมงก็ปิดแล้วเจ้า กำเดียวป้าดาวจะเข้าไปกลับรถไหนนี่เนาะกลับรถแล้วก็ว่ายปิกออกมาเจ้า นี่แหละใจกลาง ใจกลางเมืองหลวงของจังหวัดเกียวโตอยู่ที่หน้าวัดแดงเนาะ ตรงนี้แหละเจ้า ก็เดี๋ยวป้าดาวขอไปยันกลับรถนานี่นะเจ้า เดี๋ยวกลับออกมาเจ้า กลับรถออกมาแล้วเจ้า กลับรถออกมาแล้ว มาซ้อมแสงไฟดีกว่าเนาะกลางคืนมันงามกับไฟเนี่ยเจ้า <laughs> ใจกลางเมืองหลวงแท้ๆก็มันจะหายาวนะเจ้า มันจะจบตีหน้านี่แหละ
この先、
นอกนั่นบ่ใจเนาะ
パンその他待ち伏せエリアに注意してください。
แต่ไฟตั้งหน้านี่เปิ่นก็ติดกันคนเดียวไอ้เนี่ย เจ้าของร้านเปิ่นก็ติดเองจ่ายเองอีกอะ โอ้คนมาคอนอยู่เพ่เหรอ คนมันอยู่ตั้งหน้าเพ่เจ้าจักงามอ่ะเนาะ ไหนนี่เงียนอีไปน่ะโอ้ คนมาอยู่หน้านี่เจ้าเยอะขนาดเลย วัยรุ่นทั้งนั้นนะก้านี่ โนไปว่าวัยรุ่นเนอะ ประมาณอายุสี่สิบหกสิบยังมีเลยเนี่ย อย่างน้อยก็สามสิบกว่าขึ้นไปเนาะอายุเนาะ แต่คนญี่ปุ่นบางคนเป็นตัวน้อยบ่ได้ รูปร่างน้อยอีกอะ สิบปลายนี่เกือบจะบ่มีเจ้าอายุ อย่างน้อยก็สาวปลายแก่ๆ สาวสาวกลัวขึ้นไปเนาะ ถึงสี่ห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบมีหมดเนี่ยออกมาจากห้างเนี่ยเจ้า ทางข้างๆนี่ มันเป็นห้างแล้วล่ะนะเจ้าเนี่ย ช่วงหน้าหนาวคนจะเยอะเนาะ มันเดินแอวแล้วมันบ่ฮ้อน ตอนนี้อากาศมันกำลังพอดีเนาะ บ่หนาวแต่ยะกะ ถ้าเดินประมาณสักชั่วโมงสองสามชั่วโมงนี่ก็เหงื่อไหลเหมือนกันนะ พอรถเป็นยุดอันฮือคนข้ามมาลายเนี่ยเจ้า มันจะว่าน้อยๆนะเนี่ย ห้างแถวนี้ตังในนี่ก็ประมาณ ทุ่มทุ่มครึ่ง สองทุ่มปกปิดแล้วเนาะ สังเกตคนกลับออกมา ป้าดำได้มาเดินแอวมอนแล้วนี่เจ้าแถวนี้ หลายปี ประมาณสิบห้าปีได้ก็หานี่ไม่ได้มาแถวนี้ แล้วก็ขับรถผ่านแค่นี้เจ้ามันก็ไม่ไกลจากบ้านนะ แต่มาก็บอกว่าไหมอย่างก็มาเดินแอวเนี่ยเนาะมันเลยไว้ละเจ้ามาไม่เคยแอวแล้วเนาะ แต่ก่อนเป็นวัยรุ่นก็มาแถวเนี่ยก็เจ้า สองคนป้าป้ามาเนี่ยนี่ กลางวันกลางคืนเนาะถ้าวันหยุดนั่นนะ กลางคืนจะไม่ แอวร้านเอาของอาหารนี่ประมาณปุ๊ดอะ ตีห้าหกโมงเจ้า ตีหนึ่งตีสองนี่บักกลับกันเต้อ อยู่ในร้านอาหารห้องเพลงกันอยู่ คนที่เปิ่นอั้นอยู่ข้างถนนนี่ก็ที่เปิ่นเดินกันนี่เปิ่นออกมาจากห้างเนาะร้านอาหารจะอยู่ทางไหนเจ้าเป็นคลับเป็นบาร์ร้านอาหารนี่ก็แต่ช่วงโควิดนี่ก็เปิ่นคงจะปิดกันก็หาคงจะเปิดเป็นบางร้านคิดว่านะเนี่ยมาถึงได้มารู้แล้วเจ้ามันเลยเมืองหลวงมาแล้วนะแถวนี้บัดใจเขตเมืองหลวงเก่าเขตใจกลางเมืองหลวงมันอยู่ที่หน้าวัดแดงบ่เจ้าเลยมาแถวนี้บัดใจแต่มันเสื่อมมาต้อยกันบ่ได้ถนนนี่นะนี่เราถึงได้มารู้หน้านี่แล้วเจ้าเนี่ยเนี่ยป้ายเขียวๆป้ายน้ำเงินเนี่ยนี่เหรอป้ายได้มารู้อยู่ในแล้วป้าดาวจะถ่ายเฉพาะที่มีแสงไฟนี่ต่ออันเจ้าเดี๋ยวถ้าเลยไปนี่มันมันหมดเขตนี่ป้าดาวก็จะจะจะจบคลิปละอีนะวันนี้จะเอาเฉพาะที่มีแสงไฟนี่ถ้ามาถ่ายมันก็บ่ได้หันนะเนาะคนบ้านเฮาอะเนาะถึงจะถ่ายที่เดิมที่เก่าแต่มันก็ม่วนกะมีแสงไฟเพราะป้าดาวมันมีแต่คลิปกับเขาอะเจ้ามันก็เบื่อเหมือนกันนะป้าดาวก็ไปมีเหมียงว่ะเจ้าป้ากินป้าแอลเอียกันเนาะเนี่ยเจ้าก็เดี๋ยวป้าดาวก็จะขอจบคลิปหน้าเนี่ยเจ้าหมดเขตหมดเขตไฟแล้วนะเนี่ยเนี่ยเจ้าแล้วป้าดาวขอจบคลิปก่อนเนาะเดี๋ยวขับรถไปหำน้อยเดี๋ยวก็ถึงบ้านป้าดาวแล้วเนี่ยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะป้าดาวขอจบคลิปก่อนนะเจ้าขอบคุณค่ะปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะเจ้าขอบคุณค่ะ